สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพกระดาษลิตมัสจากธรรมชาติและ จากท้องตลาดค่ะ มีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวนันทิยา ศรีลาเคน 2. นางสาวมนัสวี มั่นหาญ 3. นางสาวรัญญาภรณ์ สารมะโน และดิฉัน นางสาววาทินี บัวสระค่ะ ทำไมถึงศึกษาเรื่องนี้ เนื่องจากกระดาษลิตมัสที่ซื้อตามท้องตลาดนั้นมีราคาแพง และส่วนใหญ่จะผลิตจากสารเคมี ทำให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อมและชีวิตค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ กระดาษลิตมัสเป็นกระดาษที่ใช้ทดสอบ สมบัติความเป็นกรดเบสของของเหลว กระดาษลิตมัสมีสองสีคือสีแดงหรือสีชมพู และสีน้ำเงินหรือสีฟ้า วิธีใช้คือใช้สัมผัสของเหลวลงบนกระดาษ ถ้าหากของเหลวมีสภาพเป็นกรดจะมีค่า pH น้อยกว่า 4.5 กระดาษจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง และในทางกลับกัน ถ้าของเหลวมีสภาพเป็นเบสจะมีค่า pH มากกว่า 8.3 กระดาษจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ถ้าหากเป็นกลางจะมีค่า pH มากกว่าหรือเท่ากับ 4.5 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8.3 กระดาษทั้งสองจะไม่เปลี่ยนสีค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติกับกระดาษลิตมัสจากท้องตลาด ตัวแปรต้น กระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติ ตัวแปรตามกระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติที่สามารถทดสอบความเป็นกรดเบสได้ ตัวแปรควบคุมปริมาณน้ำขนาดกระดาษลิตมัส ปริมาณสารตัวอย่าง
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. ดอกเฟื่องฟ้า 2. ดอกอัญชัน 3. เครื่องชั่ง 4. กรรไกร 5. น้ำสะอาด 6. มีด 7. กรวย 8. กระดาษกรอง 9. ขาตั้งสำหรับกรองสาร 10. บีกเกอร์ 11. ตะเกียงแอลกอฮอล์ 12. แท่งแก้วคนสาร และ 13. กระดาษลิตมัสค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. นำดอกเฟื่องฟ้าและดอกอัญชันมาล้างให้สะอาด ตากให้แห้งแล้วเก็บในภาชนะที่สะอาดค่ะ 2. ชั่งวัตถุดิบจากธรรมชาติให้ได้อย่างละ 50 กรัม ใส่ในบีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตรจำนวน 2 ใบ 3. ใช้กระบอกตวงตวงน้ำให้ได้ 150 มิลลิลิตร ใส่ลงในบีกเกอร์ข้อ 1จำนวน 2 ใบค่ะ 4. นำกระดาษกรองมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง1เซนติเมตร ยาว5เซนติเมตรจำนวนตามที่ต้องการ 5. นำบีกเกอร์ที่มีดอกอัญชันและดอกเฟื่องฟ้าในน้ำไปตั้งไฟเป็นเวลา 20 นาที 6 เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วให้ยกลงแล้วตั้งพักไว้ จากนั้นกรองใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร 7. นำกระดาษที่ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแช่ลงในบีกเกอร์ที่มี น้ำสีเป็นเวลา 5 นาที เมื่อครบแล้วให้เอากระดาษขึ้น แล้วนำไปเป่าด้วยไดร์เป่าผมจนแห้ง จะได้กระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติ 8. นำกระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติ ไปทดสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวัน และเปรียบเทียบกับกระดาษลิตมัสที่ซื้อจากท้องตลาดค่ะ
การทดสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันนะคะ ตารางที่ 1 แสดงการทดสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวัน โดยใช้กระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติค่ะ จากตารางที่ 1 นะคะ พบว่าสารที่ทำให้กระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีแดง ได้แก่น้ำมะขามเปียก น้ำโค้ก และน้ำหอมค่ะ สารเหล่านี้มีสภาพความเป็นกรดค่ะ ส่วนสารที่เปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงกลายเป็นสีน้ำเงินได้แก่ ผงซักฟอก น้ำปูนใส ยาทาน้ำแดง สารเหล่านี้มีสภาพความเป็นเบสค่ะ ส่วนสารที่ไม่เปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสได้แก่ น้ำเชื่อม ยากันยุง น้ำยาถูพื้น แอลกอฮอล์ สารเหล่านี้มีสภาพเป็นกลางค่ะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติกับกระดาษลิตมัสตามท้องตลาดค่ะ ตารางที่ 2 แสดงการทดสอบความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวัน โดยใช้กระดาษลิตมัสจากท้องตลาดค่ะ จากตารางที่ 2 พบว่าได้ผลการทดลองที่เหมือนกับกระดาษลิตมัสที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ การทดสอบความเป็นกรดเบสของสารดังกล่าว สรุปได้ว่ากระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติสามารถทดสอบความเป็นกรดเบสของสารได้ค่ะ สรุปผลการดำเนินงานค่ะ สรุปได้ว่าเมื่อนำกระดาษลิตมัสที่ทำจากวัสดุธรรมชาติไปทดสอบความเป็นกรดเบสของสาร ซึ่งสารที่นำมาทดสอบนั้นเป็นสารที่อยู่ในชีวิตประจำวัน พบว่ากระดาษลิตมัสสามารถทดสอบความเป็นกรดเบสของสารได้ จากการเปรียบเทียบผลการทดสอบความเป็นกรดเบสของสารด้วยกระดาษลิตมัสจากวัสดุธรรมชาติ และกระดาษลิตมัสที่ซื้อจากท้องตลาด พบว่าให้ผลการทดสอบที่มีประสิทธิภาพเหมือนกันค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ